พ่อแม่ที่ฝึกลูกเนี่ยพับผ้าห่มทุกวัน ลูกจะพับผ้าห่มทุกวันไหมทุกวัน ถ้าพ่อแม่สอนให้ลูกแต่งตัวเองทุกวันจะแต่งตัวเองเป็นไหมเป็นเห็นป่ะนั่นน่ะความเคยชิน เราทำให้เขาเป็นปกติทำให้เขาเป็นประจำวันทุกวัน เราฝึกอย่างเงี้ยเขาจะทำไปตลอดจะไม่หยุดทำ แล้วถ้าเขาหยุดทำเราต้องดุเขาต้องเตือนเขาต้องลงโทษเขา การลงโทษลูกอย่าไปตี ตีอย่างเดียวไม่ใช้ไม่ได้ให้ลงโทษเขาด้วยการที่ไม่ไปเบียดเบียนเดือดร้อนเขา คำว่าไม่เบียดเบียนเดือดร้อนเขาหมายความว่าอย่าไปทำให้เขาทุรนทุรายร้องไห้น้ำตาไหลจากการที่เราไปเบียดเบียนเขาด้วยการไปทุบไปตี การจะสอนเขาเนี่ย การจะลงโทษเขาเนี่ยต้องลงโทษด้วยการที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกจดจำและจำได้ว่าอันนี้มันเป็นความผิดเช่นแยกเขาออกไปจุดหนึ่ง ให้เขานั่งอยู่เงียบๆสงบสงบคนเดียวว่านี่คือการลงโทษหรือเก็บเขาไว้ในห้องแต่นั่งมองอยู่ห่างๆอยู่ตรงนั้นนะห้ามเดินมาแรกๆมันจะยากหน่อยลูกจะร้องไห้จะอะไรจะโวยวายต้องฝึกถ้าไม่ฝึกอีกหน่อยเขาจะไม่ฟังใครเลยเขาจะไม่ฟังเราด้วยและจะไม่ฟังใครเลยด้วยเพราะอะไรเราตามใจอย่างเดียวทำผิดไปแล้วก็ไปโอทีหลังลงโทษเสร็จแล้วค่อยปลอบใจกันทีหลัง ลงโทษก่อนพระเจ้าใช้วิธีการสอนฆราวาสญาติโยมหรือสอนกับพระภิกษุสงฆ์ด้วยกันเนี่ยพระองค์จะตำหนิก่อน ตำหนิแล้วชี้โทษชี้โทษแล้วค่อยนำกลับเข้ามา สอนใหม่สอนใหม่การสอนเนี่ยเหมือนการปลอบใจของพระพุทธเจ้านะคือสอนใหม่เลยวนใหม่เธอเข้าใจยังไงเมื่อกี้ที่เข้าใจผิดตอนนี้เข้าใจว่าไงถ้ายังไม่เข้าใจฉันจะบอกเธอละสอนเธอละทีนี้เริ่มเข้าใจแล้วเมื่อเข้าใจแล้วเขาจะเริ่มเปลี่ยนตัวเองได้เพราะฉะนั้นทำแบบนี้ซ้ำๆเป็นวิธีการพระเจ้าสอนฆราวาสไปสอนพระภิกษุสงฆ์ หลายครั้งในสมัยพุทธกาลเนี่ยฆราวาสเนี่ยพระภิกษุสงฆ์เนี่ยเข้าใจผิดในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าไปพูดผิด พระพุทธเจ้ามาเรียกมาถามว่าเธอพูดผิดจริงไหม สาวกตอบจริงพระพุทธเจ้าก็เลยถามเลยว่าเธอมีความเข้าใจว่ายังไงเขาก็เริ่มตอบเริ่มตอบเริ่มตอบพระพุทธเจ้าบอกโอเคจะเข้าใจผิดจริงเปลี่ยนความเห็นใหม่พระพุทธเจ้าบอกสอนถ้างั้นฆราวาสไอสาวกของพระองค์ก็เลยบอกว่าถ้างั้นพระองค์เนี่ยช่วยเมตตาบอกสอนหน่อย ว่าที่ถูกต้องเป็นยังไงพระองค์ก็ชี้โทษเธอทำอย่างนี้ไม่ได้นะเป็นโมฆะบุรุษ พระพุทธเจ้าก็เลยสอนว่าถ้าอย่างนั้นตั้งใจฟังใหม่พระพุทธเจ้าจะสอนใหม่ตั้งแต่ต้นยันจบสอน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 นี่ลักษณะการปลอบใจของพระพุทธเจ้า ลักษณะการปลอบใจลูกเราเป็นยังไงลงโทษเสร็จแล้วมาสอนเขาที่ลูกทำเมื่อกี้นี้ถูกไหมลองตอบแม่สิลองตอบพ่อสิถูกหรือเปล่า ทำไมถึงมั่นใจว่าถูกอธิบายให้ฟังหน่อยให้เขาฝึกคิดด้วยตัวเองให้เขาฝึกเข้าใจด้วยตัวเองว่าไอ้ที่เขาทำเนี่ยมันผิดไม่ผิดยังไงมันถูกไม่ถูกยังไงเราต้องให้เขาพูดออกมาเมื่อกี้ผิดไหมรู้จักคำว่าผิดไหมแปลว่าอะไร เข้าใจไหมอันนี้ว่าถูกทำไมถึงคิดว่าถูกตอบแม่สิตอบพ่อสิ ต้องถามแบบเนี้ย ถามให้เขาตอบเองเพราะอะไรการที่เขาตอบออกมานั่นแปลว่าเขาเข้าใจเขากำลังคิดตามได้เขากำลังรู้ได้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่แล้วถ้าเราบอกว่าเขาพูดว่าเขาถูกแล้วเขาทำถูกแล้วเราอธิบายเขาฟังเลยว่าจริงๆมันไม่ถูกมันผิดเขาจะได้จำได้ แต่ทุกวันนี้ลูกทำไม่ผิดทำผิดไปไงตี ทุบด่าเลยตีเลยเพราะอะไรเราโกรธ เราควบคุมตัวเองไม่ได้เราไม่ตั้งสติสัมปชัญญะ เราไม่รู้จักระงับยับยั้งใจตัวเองจึงทำให้ลูกอะไรฝังใจ อีกหน่อยมีอะไรลูกกล้าปรึกษาเราไหม ไม่กล้าปรึกษาแล้วเพราะอะไรมันกลัวเราไงเพราะเราไปลงโทษเขาในทางที่ไม่ถูกต้องก็เกิดความกลัวเข้ามาเมื่อมีความกลัวเขาจะปรึกษาใครทีนี้เขาก็หาที่พึ่งอื่นที่ไม่ใช่เราแล้ว คำถามคืออาจารย์ด่าไหม ด่า แต่ทำไมอาจารย์ด่าคนถึงยังพึ่ง กลับเข้ามาหาคำสอนจากให้อาจารย์เนี่ยแนะนำบอกกล่าวแม้อาจารย์จะด่าแรงแค่ไหนนะมันก็ยังเข้ามาปรึกษาอาจารย์ ไม่กลัวแม้มันกลัวแหละบางทีมันก็กลัวจะโดนกระโถนก็พยายามจะหลบกระโถนอยู่นะ มันก็กลัวบ้างแต่ทำไมมันกล้าเข้ามาปรึกษาอาจารย์เพราะมันรู้ว่าการที่มันปรึกษาอาจารย์มันจะรอดได้แน่นอนถ้ามันปรึกษาคนอื่นโอกาสพลาดจะสูงมากเพราะมันไม่มั่นใจไงว่าคนอื่นจะสามารถสอนได้เหมือนอาจารย์ไหมนั่นหมายความว่าอะไรมันมั่นใจในตัวอาจารย์ มันจึงกลับเข้ามาปรึกษาอาจารย์ถูกปะ ดังนั้นเราต้องสร้างความมั่นใจให้ลูก เราเป็นพ่อเป็นแม่ต้องสร้างความมั่นใจให้ลูกว่าลูกต้องมั่นใจในตัวเราว่าลูกเนี่ยจะไม่รู้สึก ว่าไปปรึกษาคนอื่นแล้วจะดีกว่าปรึกษาพ่อแม่พ่อแม่ต้องให้ลูกปรึกษาเราแล้วต้องให้ลูกมั่นใจว่าเขามาปรึกษาเราเขาต้องได้คำตอบที่ถูกต้องอย่างแน่นอน แต่ทำไมลูกไม่ค่อยปรึกษาพ่อแม่ เพราะพ่อแม่ชอบห้าม ห้ามไม่ให้ทำ วิธีการห้ามไม่ให้ทำมีเยอะแยะมากมาย บอกเหตุผลเขาว่าทำไมถึงไม่ได้ อธิบายเขาว่าเกิดโทษเกิดประโยชน์ทำไมแต่พ่อแม่ทุกวันนี้เป็นไงมึงไม่ต้องไปทำเลยนะถ้ามึงกูรู้เมื่อไหร่มึงเจอกูเนี่ยเห็นไหมมันเป็นลักษณะแบบนี้อย่าไปทำนะไม่ดีแต่เราไม่เคยอธิบายให้ลูกเรารู้เลยว่าทำไมเพราะอะไรถึงทำไม่ได้ ทำไมเวลาอาจารย์ด่าคนน่ะ มีคนมาถามอาจารย์อาจารย์จะแก้ไขปัญหายังไงนี่ติดขยับแว่นอีกแล้วแต่ที่ผมไปตัดมาใหม่วันนี้นะเนี่ย มันชินไงเห็นไหมความเคยชินเห็นไหมมันจะจับอยู่ตลอดเวลาต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่าจะชิน พอเวลาถึงที่สุดแล้วเนี่ยเวลาเราบอกสอนลูกเราอะ แล้วเราแบบไม่ให้เหตุผลเขาเลยเหมือนอาจารย์ให้เหตุผลอย่างเงี้ยเวลาอาจารย์ด่าอาจารย์ด่าก็จริงแต่อาจารย์ให้เหตุผลหมดว่าเพราะอะไรถึงไม่ได้ทำไมถึงไม่ได้ เวลามีคนมาถามอาจารย์อกหักทำยังไงดี move on ไม่ได้เลยทำใจไม่ได้เลยเขาทิ้งเราไปทำยังไงดีอาจารย์ก็ด่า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 แต่อาจารย์ด่าเสร็จปุ๊บกลับมาตั้งสติใหม่สิทำตัวเองให้มีคุณค่าสิเมื่อเรามีคุณค่าวันหนึ่งเราเดินออกไปอ่ะจะมีคนที่เห็นคุณค่าเรา วันนี้เขาไม่เห็นคุณค่าเราเพราะเราทำตัวไม่มีคุณค่าหรือเปล่าแต่ถ้าวันหนึ่งเรามีคุณค่าเขาอาจจะเสียดายเราก็ได้นะแต่วันนั้นเขาอาจจะกลับมาขอคืนดีกับเราเราจะคืนดีก็ได้ไม่คืนดีก็ได้แล้วแต่เราเลย อาจารย์สอนหมดถูกป่ะอาจารย์ให้เหตุผลว่าทำไมถึงต้องอยู่ล่ะอยู่ทำไม ในเมื่ออยู่แล้วมีทุกข์เราจะอยู่ไปเพื่ออะไรจะอดทนอดกลั้นไปเพื่ออะไรอดทนทุกวันนี้ไม่มันมีความสุขเหรอไม่มีอ้าวมีความทุกข์หรือมีความสุขมีความทุกข์มีความทุกข์แล้วทนในความทุกข์อยู่ทำไม เออว่ะทนทำไมวะมาเริ่มคิดแล้วเห็นป่ะ เราต้องสอนลูกอย่างเนี้ย ทำไมจึงใช้คำว่าต้องมีลูกเมื่อพร้อมเพราะมันต้องพร้อมจริงๆมันต้องพร้อมในการเพียรพยายามในการสอนลูกตัวเองทุกๆเรื่องทุกๆอย่างด้วยหลักเหตุผลไม่ใช่การใช้อารมณ์ โอ้วันนี้เป็นธรรมะที่ดีมากเลยนะ ปกติจะไม่ค่อยได้สอนเรื่องแบบนี้เลยนะมันสอนมันไม่มีกลุ่มเฉพาะเรื่องพ่อแม่ในวันนี้จัดดีมากเลยต้องขอบคุณเจ้าภาพ คุณเอกับภรรยาและก็ลูก ลูกชื่ออะไรนะธรรมะ ชื่อธรรมะ ไปหาอาจารย์ที่บ้าน แล้วก็อาจารย์ก็นั่งคุยกับเขาอยู่นะเนี่ยธรรมะนะ แล้วก็อาจารย์นั่งอยู่แล้วเขาก็กระโดดมากอดอาจารย์ ปกติอาจารย์ไม่ค่อยกอดเด็กนะไม่ค่อยมีเด็กมากอดอะไรเงี้ยเพราะมันเห็นหน้าแล้วมันกลัว มันจะเด็กโตหน่อยเด็กเล็กๆจะไม่ค่อยได้เข้ามากอดอะไรเงี้ยมันก็เข้ามากอดอาจารย์ก็รู้สึกว่า เรารับความบริสุทธิ์ของเด็กเนาะมากอดด้วยความบริสุทธิ์อย่างเงี้ยปกติจะไม่ค่อยกอดใครคนมันอยากจะกอดอาจารย์เยอะแต่อาจารย์จะไม่กอดก็จะเต็มที่ก็จะแค่ตีหลังอะไรเงี้ยมัน ไม่งั้นมันก็จะมากอดกันหมดแต่ทีเนี้ยต่างคนต่างจะลุมเข้ามาอย่างเงี้ย เราสัมผัสได้ถึงความบริสุทธิ์ของเด็ก แต่เราผู้ใหญ่เนี่ยชอบเอาความแปดเปื้อนไปเปื้อนให้เด็ก เด็กเนี่ยไม่มีความโกรธนะจะบอกให้ความโกรธของมันเนี่ยมันมีแหละมันไม่ใช่ไม่มีจะพูดไม่มีเลยก็ไม่ได้แต่ความโกรธของมันมันจะดับเร็วมากเพราะเด็กอะอารมณ์มันสมาธิมันสั้น เวลามันโกรธมันไม่พอใจไงมันไม่พอใจมันก็แสดงอารมณ์โกรธออกมาแต่มันแสดงอารมณ์โกรธเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันก็หายนั่นแหละเด็กแต่ผู้ใหญ่เนี่ยจะผูกอาฆาต เด็กเนี่ยจะซึมซับอารมณ์อาฆาตตัวเนี้ยไปเรื่อยๆเช่นเราตีเขาเราว่าเขาแรงๆเราด่าเขาแบบขาดสติหลุดอะลืมแล้วด่าเขาตีเขาแรงๆเงี้ยมันเผลอไง เราเคยเป็นไหมลูกทำแบบนี้แล้วเราเห็นแล้วมันปี๊ดแตกเลยอะแล้วเราผัวเข้าไปแรงๆแล้วก็มันรู้สึกตายหาแล้วผัวไปแล้วนะ โอ้ยสงสารลูกจะมาสงสารเลยนะมาสงสารแล้วก็สงสารลูกจังเลยมันไม่น่าตีเลยมันเริ่มคิดทีหลังแต่มันทำไปแล้วเพราะอะไรมันขาดสติเนี่ยเรียกว่าเอาความแปดเปื้อนไปใส่ลูก อีกหน่อยนะลูกจะเลียนแบบแบบเนี้ยไปด้วย อีกหน่อยเนี่ยเวลามันทำอะไรได้ว่ามันเขวี้ยงของเลยเพราะมันจำมาได้ว่าเวลามันทำผิดลูกพ่อแม่เนี่ยผัวมันทีนี้แหละเวลาพ่อแม่ทำอะไรผิดมันก็เขวี้ยงทิ้งบ้างผัวพ่อแม่บ้างตามเหตุตามปัจจัยเพราะอะไรมันเป็นพฤติกรรมเลียนแบบเนี่ยเรียกว่าคนมันแปดเปื้อนได้มันแปดเปื้อนจากภาษากระทบภายนอกมันทำให้เกิดการแปดเปื้อนจากภายนอกเพราะอะไรเด็กมันซึมซับพฤติกรรมไง เด็กมันซึมซับพฤติกรรมภายนอกเข้ามาสะสมไว้ด้วยตัวเองเพราะเด็กมันนะวุฒิภาวะไม่พอมันแยกแยะไม่ได้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรไม่ควรมันจำจากพ่อแม่ล้วนเนี่ยคำว่ามีลูกเมื่อพร้อม ถ้าพ่อแม่ไม่พร้อมจะเป็นคนดีในให้การในไม่พร้อมจะเป็นคนดีเพื่อให้ลูกเนี่ยมาซึมซับพฤติกรรมของตัวเองอย่ามีลูกเลยไม่ดี พ่อแม่ต้องทำตัวเองให้ดีเพื่อให้ลูกซึมซับการกระทำของพ่อแม่ เราอย่าลืมนะภาษามันกระทบทุกอิริยาบถตลอดเวลาเราอย่าคิดว่าเฮ้ยเราสอนลูกดีมากเลยนะแต่ทำไมลูกไม่ยอมเป็นคนดี เราสอนอย่างเดียวแต่ตัวเราเองไม่ได้เป็นคนดีลูกจะซึมซับความดีของเราได้ยังไง เวลาเราปฏิบัติเวลาเราสอนลูกเนี่ยเราอย่าลืมอย่างหนึ่งการสอนนั้นมันต้องออกมาจากการกระทำทางกายวาจาและใจของเราจริงๆถ้าไม่ออกมาแบบนั้นจริงๆมันก็ไม่ต่างจากคนเฟก เวลาเราตีหน้าซื่อเข้าหาสังคมเกลียดถ้าเป็นถ้าตายแต่เวลาเจอหน้า ยิ้มมีความสุขใส่เขาใช่ไหมนั่นน่ะตีหน้าใส่คนในสังคมเพราะเราจำเป็นต้องทำแต่เวลาเจอลูกเราทำแบบนั้นเหมือนกันแต่เราไม่รู้ตัวเราพยายามจะเป็นคนดีต่อหน้าลูกแต่ความเป็นจริงเราเป็นคนดีจริงๆไหมไม่ได้เป็นเราแค่ต้องทำเป็นแบบอย่างให้กับเขาแต่ความเป็นจริงเป็นไหมไม่เป็นเราพยายามไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้าต่อหน้าลูกแต่ความเป็นจริงเรากินเราสูบไหมเรากินเราสูบแต่เราไปแอบสูบทีหลัง เนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงที่การกระทำจริงๆมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากเนื้อในจริงๆเมื่อเราไม่ได้เป็นแบบอย่างทางกายวาจาและใจแก่เขาได้จริงๆลูกมันจะรับรู้ได้มันจะออกมาในบางครั้งบางคราวที่เป็นความรู้สึกนึกคิดในใจของเราเอง มันจะออกมาเลยมันจะออกมาทางการกระทำทุกอย่างมันจะออกมา ดังนั้นถ้าเราแก้ไขตัวเองให้ดีไม่ได้ลูกเราก็ดีไม่ได้เช่นเดียวกันมันถ่ายทอดกันทางความรู้สึกนึกคิด เราอย่าคิดว่าเราเอาตำรับตำราไปสอนเขาอย่างเดียวอย่าคิดว่าเอาประสบการณ์ในการใช้ชีวิตของเขาไปสอนเขาอย่างเดียว เราต้องเอา กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมคือการกระทำทางกายคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดทางใจของเราเองจริงๆไปบอกสอนเขาด้วย ทำเป็นแบบอย่าง อาจารย์เนี่ยเป็นอาจารย์ สอนธรรมะ ถ้าอาจารย์สร้างภาพ อาจารย์จะต้องเหนื่อยมากเลยในการที่อยู่ในรถกับลูกศิษย์ตลอด24ชั่วโมงอย่างแอดมินอย่างเงี้ย ถ้าสิ่งที่อาจารย์พูดแล้วตัวเองทำไม่ได้ มันน่าจะยากมากเลยนะเราอาจารย์เนี่ยคือแอดมินอาจารย์เนี่ยอยู่กันเนี่ยนะ มันแทบจะแบบครึ่งวันเลยอ่ะมันเกินกว่าครึ่งวันด้วยซ้ำบางทีอยู่กันตั้งแต่ตี 4ถึง 4 ทุ่มอย่างเงี้ย เขาอยู่กับอาจารย์ตลอดถ้าอาจารย์เฟกอาจารย์ไม่ได้ปฏิบัติตามธรรมได้จริง มันต้องมีหลุดบ้าง แต่เพราะอาจารย์เป็นของอาจารย์แบบนี้อยู่แล้วเวลามีเวลาเป็นอะไรก็แล้วแต่อาจารย์เป็นอย่างนี้ตลอดอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังอาจารย์เป็นแบบนี้ตลอด เนี่ยมันออกมาทางการกระทำทางกายวาจาและใจของอาจารย์เพราะอาจารย์เป็นอย่างนี้อาจารย์ไม่คิดจะเสแสร้งแกล้งทำอะไรอาจารย์ทำคือทำพูดว่าทำคือทำไม่ทำก็คือพูดว่าไม่ทำ ตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนเพราะฉะนั้นถ้า เราแค่เฟกให้ลูกเห็น เราแค่หลบเสียใจ หลบ เรารู้สึกไม่ดีเราหลบ เราไม่สามารถจัดการกับอารมณ์ตัวเองได้แต่เราสอนให้ลูกลูกต้องรู้จักเข้มแข็งนะลูกต้องรู้จักไม่โกรธนะแต่เวลาตัวเองโกรธวิ่งหนี หลบจากลูกแต่เราไม่สามารถอะไรทิ้งความโกรธออกได้เราเลยหลบไปใช่ไหมหลบไปก่อนไม่อยากลงกับลูกบางคนหนักข้อถึงขั้นเอาอารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้ไปลงกับลูกด้วย โยนใส่ลูกแทนซะเป็นที่รองรับอารมณ์ของเราซะเพราะเราเครียด เนี่ยวิธีการคืออะไรเราจัดการอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ ดังนั้นพ่อแม่ที่ดีจะสามารถสอนให้ลูกระงับยับยั้งจิตใจตัวเองได้ตัวเองต้องระงับยับยั้งจิตใจตัวเองให้ได้ก่อน ถ้าเราระงับยับยั้งจิตใจตัวเองได้ เวลาสอนลูกมันจะโคตรมีน้ำหนักเลย ลูกจะเกรงใจต่อสิ่งที่เราสอนเขา เขาจะไม่กล้าโกรธอาฆาตพยาบาทมาตร้ายเพราะเราไม่โกรธอาฆาตพยาบาทมาตร้าย มันเป็นพลังนะสายใยของความเป็นพ่อเป็นแม่ต่อลูกเนี่ยมันเป็นเหตุปัจจัยหรือวิบากกรรมที่ทำกันมาเนี่ยค่อนข้างหนักหน่วงมากมันถึงมาเกิดเป็นแม่เป็นพ่อเป็นลูกกันได้ มันทำกันมามากนั่นหมายความว่าสายใยในตลอดสังสารวัฏอันยาวนานเนี่ยมันมีความผูกพันหนาแน่นกันอยู่ คนเป็นแม่เป็นพ่อคนเนี่ยเวลาพูดอะไรกับลูกเนี่ยลูกจะหยุดได้ถ้าเราเป็นแบบนั้นจริงๆถ้าเราสามารถปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมได้จริงๆเราจะสามารถนำธรรมนั้นเนี่ยไปบอกสอนแก่ลูกได้ เพราะนั้นคือสิ่งที่อาจารย์ฝากไว้ ขอให้ว่าเราเป็นแม่พ่อที่ดี ไม่ว่าลูกเราจะเป็นยังไงแต่ตัวเราอ่ะต้องถามตัวเองว่าแล้วเราจะเป็นพ่อแม่แบบไหน เราจะเป็นพ่อแม่ยังไงไม่ใช่ลูกเราต้องเป็นยังไงมันตั้งคำถามผิด พ่อแม่ทุกคนในโลกนี้ชอบตั้งคำถามว่าลูกเราโตไปจะต้องเป็นอะไร ลูกเราต่อจากนี้จะเป็นยังไงจะมีชีวิตยังไงมันตั้งคำถามผิด มันต้องกลับมาตั้งปัญหาที่ต้นเหตุเราต้องถามว่าเราจะเป็นพ่อแม่ยังไงเราจะเป็นพ่อแม่แบบไหนเราจะเป็นพ่อแม่ในลักษณะแบบใดเพื่อจะเป็นตัวอย่างให้ลูกเดินตาม นี่ต่างหากคือคำถามที่เราต้องตอบโจทย์ตัวเองให้ได้ในความเป็นแม่เป็นพ่อไม่ใช่ไปตั้งคำถามที่ลูกว่าเมื่อไหร่ลูกจะเป็นคนดี เมื่อไหร่ลูกจะแก้สันดานของตัวเองได้เมื่อไหร่ลูกจะยอมรับตามความเป็นจริง คำถามคือเรายอมรับได้แล้วหรือยังเราเป็นคนดีได้แล้วหรือยังเราช่วยเหลือคนอื่นได้หรือยังเพราะฉะนั้นก่อนเราจะทำอะไรกลับไปเปลี่ยนแปลงที่ตัวเราเองอย่าพยายามไปเปลี่ยนลูกเปลี่ยนตัวเองแล้วเอาความเป็นตัวเองจริงๆนั้นน่ะสอนลูกแล้วมันจะได้ผลอย่างดีมากทำไมเราเห็นบางครอบครัวเนี่ยครอบครัวมีความสุขบริบูรณ์สมบูรณ์ดีมากเลยเพราะเขาเริ่มจากตัวเขาเองบางคนเคยเห็นไหมพ่อแม่เนี่ยเลวชั่วมาตลอดชีวิตเลย แต่วันหนึ่งมีลูกเปลี่ยนเลยทันทีทำเพื่อลูก จากไม่เคยขยันหมั่นเพียรขี้เกียจตลอดเวลาไม่มีโลปีพายแต่เมื่อมีลูกเปลี่ยนตัวเองใหม่เลยมีโลมีพายตั้งใจในการทำงานเพราะอยากจะดูแลตัวเองลูกตัวเองให้ดีที่สุด ทำแบบเนี้ยลูกออกมาก็จะดี เพราะอะไรเขายอมเปลี่ยนตัวเองแล้วเพื่อลูกวันหนึ่งลูกก็จะเปลี่ยนเพื่อเขาเหมือนกัน มันจะกระทำตอบแทนกันในฐานะหน้าที่ของความเป็นแม่เป็นพ่อและหน้าที่ของความเป็นลูกเราจำไว้นะแม่พ่อทำหน้าที่ต่อลูกลูกจะทำหน้าที่ ต่างคนต่างทำหน้าที่ของกันและกันนั่นจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในการใช้ชีวิตของเราเพราะฉะนั้นอาจารย์ขอฝาก ในการศึกษาธรรมะพ่อแม่ควรศึกษาคุณธรรมจริยธรรมหลักเหตุหลักผล อย่ามีความงมงายไร้สาระเพ้อเจ้อถ้าเรางมงายไร้สาระเพ้อเจ้อลูกเราก็มีสิทธิ์เป็นเหมือนกันถ้าเราเป็นพ่อแม่ที่ไม่มีเหตุผลลูกก็จะเป็นคนที่ไม่มีเหตุผลเหมือนกันเพราะเราเป็นจุดเริ่มต้นของการสอนลูกขอให้เราศึกษาเป็นผู้มีปัญญาให้มากฝึกฝนอบรมตัวเองในการปฏิบัติตามธรรม เราพยายามฝึกตัวเองในการนั่งสมาธิเราจะได้สอนลูกนั่งสมาธิได้ฝึกตัวเองในการเจริญวิปัสสนาเราจะได้สอนลูกวิปัสสนาได้ถ้าเราสอนได้ให้ลูกมีศีลสมาธิปัญญา ศีลห้าเราทำให้ได้เมื่อทำได้เราสอนลูกจะได้มีน้ำหนักในการสอนสมาธิเรียกลูกมานั่งสมาธิด้วยกันฝึกเขาทุกวันเป็นประจำนั่งสมาธิลมหายใจเข้าลมหายใจออกถ้าเด็กรู้ไม่ได้สอนให้เด็กท่องพุทโธก็ได้ พุทโธในใจก็ได้ถ้าเขายังท่องในใจไม่ได้ให้เขาท่องออกมาลองหายใจพุทหายใจออกโธซิฝึกเขาอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยๆฝึกให้เขาคิดในใจ แล้วฝึกให้เขายอมรับตามความเป็นจริงเช่นเขามีความทุกข์เรื่องเพื่อนมาเขามาระบายให้เราฟังถามเขาวันนี้เป็นยังไงบ้างเรื่องเพื่อนเนี่ยเพื่อนมันทะเลาะกันอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อนมันแกอย่างนี้สอนเขาไว้เขายอมรับตามความเป็นจริงว่าสังคมเป็นยังไงสอนเขานะว่าเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะเราก็ต้องทำใจนะเจอเพื่อนแบบนี้เพื่อนที่ดีก็มีเพื่อนที่ไม่ดีก็มีเราก็อยู่แบบมีความสุขอยู่กับปัจจุบันอย่าไปสนใจเพื่อนที่ไม่ดีนะเขาจะรังแกเรามาเราอย่าไปตอบโต้เขานะแค่ปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันตัวเองพออย่าไปเบียดเบียนค่อยๆสอนเขาอย่างเงี้ยให้เขายอมรับตามความเป็นจริงทำไมร้องไห้ทุกข์เพราะอะไรเสียใจใช่ไหมเพราะไม่ได้อย่างนี้เพราะแม่ไม่ซื้ออันนี้ให้ใช่ไหมเพราะพ่อไม่ซื้ออันนี้ให้ใช่ไหมเพราะอะไรลองดูตัวเองซิสอนเขาเพราะเรามีความอยากใช่ไหมแต่ดูสิมันมีประโยชน์หรือเปล่ามันไม่มีประโยชน์ใช่ไหม ค่อยๆสอนเขาทีละนิดอย่างเงี้ยให้เขายอมรับตามความเป็นจริงในทุกๆเรื่องให้เขายอมรับให้ได้ถ้าเขายอมรับได้นั่นแหละเป็นการฝึกวิปัสสนาให้กับลูกเรา เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆแต่คำถามคือเราจะสอนวิปัสสนาลูกอะจะสอนการพิจารณาให้ยอมรับตามความเป็นจริงกลับมาดูที่ตัวเองตัวเองยอมรับตามความเป็นจริงได้แล้วหรือยังดังนั้นตัวคนเป็นพ่อเป็นแม่ ฝึกตัวเองให้ดีในปัจจุบัน ฝึกตัวเองให้ได้ในปัจจุบันแล้วการสอนลูกของเราและการฝึกอบรมบ่มนิสัยลูกของเราจะดีเลิศประเสริฐศรี สาวกของพระพุทธเจ้าทุกคนเรียกว่าบุตรของพระองค์เป็นบุตรที่เกิดโดยธรรมเป็นบุตรที่เกิดจากปากของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเนี่ยเหมือนพ่อเหมือนแม่ของพระพุทธศาสนานี่เลย พระองค์ทรงเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพ่อเป็นแม่ทางธรรม สอนสาวกของพระองค์ขัดเกลาสาวกของพระองค์เนี่ยให้พ้นจากกิเลสตัณหาเปลี่ยนสันดานของคนเลวคนชั่วอย่างองคุลิมานขัดเกลากิเลสตัณหาให้เป็นคนดีในสังคมได้จนเป็นพระอรหันต์ เพราะพระองค์ทรงเริ่มขัดเกลาที่พระองค์ก่อน6 ปี เราเป็นพ่อเป็นแม่เริ่มต้นขัดเกลาที่ตัวเองก่อนแล้วสอนลูกขัดเกลาลูกเราลูกเราจะเป็นคนดีได้แบบเดียวกับที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้ว ก่อนเปลี่ยนแปลงคนอื่นเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อน ไม่ใช่ว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงเฉพาะในสังคมนะแม้แต่ในครอบครัวก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อน แล้วจึงนำการเปลี่ยนแปลงนั้นไปสู่ลูกเพราะฉะนั้นจะก็ฝากไว้ให้กำลังใจกับทุกคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ ใครที่ยังท้อแท้ใจในการที่ลูกยังสอนลูกไม่ได้ดียังเตรียมตัวลูกตัวเองไม่ได้ดีค่อยๆทำไปทีละนิดเอาหลักคำสอนพระเจ้าเป็นแนวเป็นแถวเป็นเหตุเป็นผล เป็นตัวชูโรง เป็นฤกษ์ดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดีในบ้านเราด้วยการนำธรรมะไปใช้ในบ้าน เมื่อการนำธรรมะไปสั่งสอนคนในบ้านเอาธรรมะไปเป็นแนวเป็นแถวในการใช้ชีวิตในบ้านไม่ต้องไปทำอย่างอื่นศึกษาแล้วปฏิบัติให้บ้านเราครอบครัวเราเป็นแบบอย่างเป็นแบบอย่างของการปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมถ้าเราปฏิบัติได้พระพุทธเจ้าจะเรียกเราว่าเป็นรัตนะห้าเป็นบุคคลที่หาได้ยากยิ่งในโลกเพราะอะไรเพราะเราสามารถปฏิบัติตามธรรมได้ ผู้ที่ปฏิบัติตามธรรมได้เนี่ยเรียกว่าหาได้ยากนะบางคนรู้ธรรมะแต่ปฏิบัติไม่ได้นะแต่ใครรู้แล้วนำไปปฏิบัติได้แก้ไขการกระทำของตัวเองได้แล้วสามารถที่จะเป็นแบบอย่างแก่คนอื่นได้ต่อไปแล้วจึงนำไปสั่งสอนต่อได้เนี่ยเรียกว่ารัตนะห้ารัตนะแปลว่าแก้วหรือเป็นเพชรพลอยเป็นของมีค่า ห้าอย่างหนึ่งในนั้นคือคนที่ปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมจนนำธรรมนั้นมาปฏิบัติตามหลักเกณฑ์หลักการแล้วแก้ไขชีวิตตัวเองได้ถ้าเราทำได้คนจะมองเข้ามาเฮ้ยน่าเอาชีวิตคนนี้เป็นแบบอย่างลูกมองเราเฮ้ยน่าเอาพ่อแม่เป็นแบบอย่าง ทำแบบนี้ได้เป็นแบบนี้ได้นี่แหละบุคคลที่หาได้ยากยิ่งในโลกเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ทำให้ได้ ใครมีคำถามอะไรไหม เพื่ออยากถาม ถามได้ไม่ต้องกลัว เพราะโดนแน่ มีไหมคำถาม อ๋อไม่ได้ถามใช่ไหม อ๋อไม่ได้ถามไม่ได้ถาม มีไหมมีไหม